ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพุทธินิยมและกลุ่มความรู้ความเข้าใจ ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจ ตามความคิดของเพียเจ ปัจจัยที่สำคัญในการพัฒนาด้านสติปัญญาและความคิดคือ คนเราทุกคนตั้งแต่เกิดมามีความพร้อมที่จะปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมโดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์เป็นผู้พร้อมที่จะมีกิริยากรรมหรือเริ่มกระทำก่อน สิ่งที่สำคัญที่สุดของแนวคิดของเพียเจ คือ เพียเจแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับสติปัญญา แต่มนุษย์ต้องพัฒนาสติปัญญาของตนเอง ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจมีสาระสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง พัฒนาการทางสติปัญญาของบุคคลเป็นไปตามวัยต่างๆ เป็นลำดับ ดังนี้ค่ะ ขั้นรับรู้ด้วยประสาทสัมผัส พัฒนาการในช่วงอายุ ศูนย์ถึงสอง ปี ขั้นก่อนปฏิบัติการคิด พัฒนาการในช่วงอายุ สองถึงเจ็ด ปี ขั้นการคิดแบบรูปธรรม พัฒนาการในช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปี ขั้นการคิดแบบนามธรรม พัฒนาการในช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี สอง ภาษาและขบวนการคิดของเด็กแตกต่างจากผู้ใหญ่ สาม ขบวนการทางสติปัญญา มีลักษณะดังนี้ค่ะ การซึมซับหรือการดูดซึม เป็นกระบวนการทางสมองในการรับประสบการณ์เรื่องราวและข้อมูลต่างๆ เข้ามาสะสมเก็บไว้เพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป การปรับและจัดระบบ คือกระบวนการทางสมองในการปรับประสบการณ์เดิมและประสบการณ์ใหม่ให้เข้ากันเป็นระบบ หรือเครือข่ายทางปัญญาที่ตนสามารถเข้าใจได้ การเกิดความสมดุล เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากขั้นของการปรับ หากการปรับเป็นไปอย่างผสมผสานกลมกลืนก็จะก่อให้เกิดสภาพที่มีความสมดุลขึ้น การนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง ไม่ควรบังคับให้ผู้เรียนทำในสิ่งที่ยังไม่พร้อมหรือยากเกินพัฒนาการตามวัย เพราะจะก่อให้เกิดเจตคติที่ไม่ดีได้ สอง การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัย สาม ผู้เรียนแต่ละคนมีพัฒนาการแตกต่างกัน จึงไม่ควรเปรียบเทียบผู้เรียน สี่ ในการสอนควรใช้สิ่งที่เป็นนามธรรมเพื่อช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจลักษณะต่างๆได้ดีขึ้น ห้า การให้ความสนใจและสังเกตผู้เรียนอย่างใกล้ชิด หก เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมมากๆ การนำไปประยุกต์ใช้ในการสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ ตัวอย่างเช่นโดยสรุปคร่าวๆนะคะ วัยเด็กจัดกิจกรรมด้วยการลงมือปฏิบัติ วัยประถมศึกษาเรียนรู้จากสื่อ วัยมัธยมศึกษาทำวิจัยทดสอบ เป็นต้นค่ะ